มากินข้าวครับพี่น้อง กินข้าวนำกันแซ่บๆ ยามเช้า ได้หยังแหน่บ่มื้อ โอ้ หมกไข่ปลาครับผม ขั่วไข่ บ่แม่นขั่วไข่ ป่นไข่ เว้าผิด <laughs> มีป่นไข่ หมกปลา หมกปลาดุก ผักกับครับ ส้มผักพร้อม แซ่บนำกันครับพี่น้อง แซ่บนำช่างชาติเด้อครับเด้อ กินนำกันพี่น้องยามเช้า <laughs> ทักทายทุกคนครับ ข้าวยามเช้า กินข้าวแล้วไปลุยงานกันต่อพี่น้อง ไปเปิดร้านเหมือนเดิม ทำงานหาเงิน เพื่อชีวิตที่ดีขึ้น มีความสุขในการในงานไปพี่น้อง ค่อยเก็บค่อยสร้างไป แบบไม่ต้องรีบ แบบนี้ก่อน ส้มผัก ส้มผักใหม่ๆ แซ่บ หมกปลา หมกไข่ หมกไข่ปลา แซ่บ หอม ซื้อขนมให้ผู้ใด
โอ้ย ร้านน้ำเพิ่นแถมให้
<laughs> ซื้อกาแฟดูแล้วจะได้โปรโมชั่นแถมขวดน้ำ สู่เช้า เช้าละ 40 โอ้ เดือนละ 1,200 แม่นบ่วะ 10 มื้อก็ 400 โอ้ย ยังมันก็ให้แล้วเนาะ <laughs> เดือนละ 1,200 กินกาแฟจนได้ถ้วยทอง <laughs> แม่นซั่นเด้ แซ่บคักแน่พี่น้อง